พ่อครับ
ครับผม
เห็นเขามีลูกสาวหน่อยไม่ได้
ครับผม
มันไม่สุภาพเรายังไม่สนิทกัน
ต้องเรียกอะไรอ่ะ
คุณสามี เอาเราต้องลองชิมแล้วนะคะว่ามาสู่รุ่นลูกแล้วเป็นยังไงบ้างเสิร์ฟเลยค่ะ นี่
แค่ตัดก็กรอบแล้วอะ กรอบมากเลย
กรอบ
ได้ยินเสียงเคี้ยวไหม
ปลากรอบมากค่ะ สงสัยมากเลยค่ะว่าทำไมปลาดุกฟูมันถึงมีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติแม้จะไม่ได้เทน้ำยำลงไปเลยคุณพ่อมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างคะ
เคล็ดลับของเราคือปลาดุกหมักซอสพริกครับ ซอสพริกนี่มันจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะครับเราทานเปล่าๆก็อร่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดมาทอดเนี่ยรสชาติยังอยู่
มันจะเพิ่มรสชาติเข้าไปด้วยแหละครับ
แล้วหมักปลานี่ใช้เวลาหมักกี่ปีคะคุณพ่อ
ปลาร้าแล้วนะ
หมักอยู่ประมาณสัก20 นาทีครับ
เอา20 นาที
แล้วก็ย่างได้เลยครับ
ย่างได้เลย
ครับผม